สวัสดีค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง ทุเรียนต้นนี้ อายุใกล้สิพอ2 ปีแหละ ฮอดเดือนพฤษภานี่กะ2 ปีเต็ม ต้นพันธุ์420ซื้อมาปลูกไว้ อยู่ดินทงหน้าภาคอีสาน ยกโคก ขึ้นปลูก ตอนนี้ก็เป็นเดือนเมษาปลายเดือนเมษา อันนี้ได้เฮ็ด อัน ระบบรีบอลลูด เอางาใหม่มาใส่ แต่ว่างาใหม่กับเฟืองมันยุบลงเลย แต่ว่าอันทั้งขอกมันที่น้ำบ่ถึงนี่ก็ยังบ่ทันได้ยุบปานใด อันนี้เฮาก็ได้อัน ขออาจารย์เพิ่นบอกใน YouTube ก็เลยได้เอามาเฮ็ด เพราะว่าอันฮ้อนหน้าฝนแล้วมันสิหึมน้ำมันสิแฉะ อันนี้หญ้าเกิดขึ้นหลายๆแบบนี้ อันได้ลองลกเบิ่งเลยต้นนั้น ต้นนี้ได้ลองลกเบิ่ง ปรากฏว่ามันมีหากมัน ขึ้นมานำ หากมันก็อยู่ใกล้ๆอยู่มอๆผิวดิน บ่ฮู้ว่าอยู่หม่องใดแต่ว่ามื้อนั้นลกเลยมันเห็นหากก็เลยเซาลก ก็เลยปล่อยไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เอาออกแต่เหงามัน ทั้งนี้เฮาก็ปล่อย ก็พอดีไปพ้อใน YouTube อีกเพิ่นก็บอกว่ายามร้อนให้ อัน ปล่อยหญ้าขึ้นได้เพื่อ ให้มันมีความชุ่มชื้น เพิ่นว่าหญ้านี่มันสิไคกว่าอันเฮาเฟืองมาปก เพราะว่าหญ้านี่มันมีความเย็นอยู่นำเพิ่นว่า ทางอันอาจารย์เพิ่นบอกใน YouTube เนาะก็เลยมาบอกพี่น้องต่อ นอกจากว่ามันเป็นต้นใหญ่ต้นนั้นนะเฮาก็จั่งลกออก เฮ็ดให้กกไม้เฮาเย็นผ่านพ้นหน้าร้อนไปได้นะพี่น้อง อันนี้ก็ได้ลองเฮ็ดหลายๆแนวหลายๆอย่าง ได้ยินผู้ใดว่าอันแบบใดมันดีก็เฮ็ดนะพี่น้อง แล้วก็อัน ได้เอามาเว้าต่อ สู่พี่สู่น้องเฮาฟัง ตอนนี้ภาคอีสานของเฮาอันทุเรียนทงนานี่ก็ ลมแห้งขนาดพี่น้อง แต่ว่าลมสิมาคนละทางกับยามหนาว อันนี้ช่วงยามหนาวบ่มีใบ ก็พยุงไปนะพี่น้อง สวนนี่ก็ปลูกซ่อมหลายต้นพี่น้อง ตัวซ่อมช่วงปลายหนาวนั่นบ่ดีเด้พี่น้องมัน เฮาบ่แม่นอันมืออาชีพเนาะมันบ่ได้มีความชำนาญความเก่งความอันนั้น บ่มีประสบการณ์มันสิตายนะพี่น้อง สังเกตเบิ่งสิเฮาอันปลูกซ่อมหน้าหนาวนะใกล้สิเบิดหนาวนะ มีบางต้น แต่ว่ากะ ต้นนี้ปลูกช่วง ที่เข้าหน้าฝนนี่ต้นนี้ กะดีอยู่ ที่เข้าหน้าฝนให้มันฝนตกให้มันดินซุ่มซะก่อนจังปลูกหั้นนะพี่น้อง นี่ก็เป็นต้นอายุเกือบพอ2 ปีคือกัน แต่ว่ากิ่งพันธุ์ 160 ตัวนี้ มันสิมีอยู่ 10 กว่าต้นนะพี่น้อง ที่จาก 66 ต้นเหลืออยู่ประมาณ 15 ต้น ที่ว่ามันบ่ตาย บาดเทื่อนี่เฮาก็ได้เอาอินทรีย์วัตถุกับเอาแกลบดิบ เอาปุ๋ยหมัก เอาเฟือง หลายๆ อย่างนะพี่น้องมาใส่ ใส่หลายอีหลีจังงามนะพี่น้อง จังได้ส่ำนี่ เพราะว่าดินนี่มันบ่มีสารอาหาร ดินเป็นดินทรายแท้นะพี่น้อง ที่เคยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งหลายๆ เทื่อหั้นแหละ มันเป็นดินทรายจัด ดินทรายทุ่งนา นี่ก็ต้นหนึ่งที่มันรอด 66 ต้นเหลืออยู่ 15 ต้นนะพี่น้อง รอด แต่ว่ากะบ่ท้อแท้นะพี่น้อง พี่น้องของผู้เว้านี่บอกว่า เซาเซาเด้อ อย่าซื้อมาอีก เพียรเอาส่ำตัวมันรอดนี่ก็พอ เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นหวังดี แต่ว่าในใจกะเจ้าของกะว่า มันยังบ่ทันได้คักนะพี่น้อง คิดว่ามันสิรอดอยู่ กะเลยซื้อมาใส่มา มาปลูกอีก นี่ก็ใส่อินทรีย์วัตถุ ปุ๋ยอินทรีย์นะพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นก้อนใหญ่ พอดีได้มาจากโรงงานปุ๋ย เพิ่นเอาให้ พี่น้องเอาให้ ก็เลยได้เอามาใส่ จั่งถ้าเบิ่งต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ว่ามันสิเป็นจั่งใด มันสิรอดอยู่บ่ มันสิผ่านฝนผ่านหนาวไปได้อยู่บ่ คันเข้าหน้าฝนนี่มันบ่ตายก็แปลว่ามันคือสิรอดอยู่พี่น้อง คือสิได้กินหน่วยอยู่ เดี๋ยวเป็นจั่งใดจั่งสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่เรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ในการรับชมค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ